คนบีบนั่นแหละ
โอ้ ดีมากเลย เออ
ตอนหลังก็ค่อยปล่อยลงค่ะ
อันนี้อันนี้อันเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้สามพันเก้าผ่อนได้ หืม
สามพันเก้าผ่อนได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วผ่อนสามเดือนด้วยก็คือวันนี้จ่ายเก้าร้อยก็ได้รับเครื่องได้เลยสามเอ้ยได้รับเครื่องใหม่เลยแล้วก็อีกสามเดือนก็ผ่อนไปเดือนละพันจ้ะมีประกันให้ด้วยค่ะ
อืม อืม อืม
ไม่เอา
เออ
<laughs> มันดีนะเนี่ยเมื่อกี้พี่ร้านเสริมเอ้ยร้านเครื่องสำอางอะร้านเสริมสวยเขาก็เอาไว้เครื่องหนึ่ง
อ๋อถ้าอยากให้นวดหนักๆก็ ทำให้ตึงๆไว้
ใช่แล้วค่ะถ้าหลังตรงสะบักอะพี่เกี่ยวกับพวกผังผืดพี่เป็นไหม ผังผืดอะอะไรติดอะไรยึดอะพี่ปล่อยลงเนี่ยมันดึงผมไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะ
แล้วก็ถ้าอยากให้แรงก็แขนกอดเข้าหากันไว้เงี้ย
เอ อ
แต่ว่าถ้าพิงกับเก้าอี้หรือโซฟามันจะดีกว่าพี่มันจะได้ไม่ต้องเมื่อยแขนเราด้วยไง
อืม
ช่วงเอวอะไรฮะ
แล้วบอกบอกไอ้บอกไอ้นี่ไม่ต้องมาละ
<laughs>
ไอ้หมอนวดประจำมันมันยังไม่กลับมาไง
อ๋อ อืม
วันนี้
ที่ไหนอะร้านตรงข้ามนู่นปะคะ
ถ้าอยู่ฝั่งโน้นฝั่งซ้ายมือถ้าเดินเลี้ยวซ้ายไป ตอนนี้แม่กับพี่สาวเขาเสียสองคน
เขาก็เลยกลับเอ้าเสียพร้อมกันเลยเหรอ
ห่างกันไม่ถึงอาทิตย์นะ
อ้าว
แล้วตอนนี้พ่อเข้าโรงพยาบาลอีก
อ้าว <laughs> ทำไมอ่ะ
พ่อเป็นมะเร็ง พ่อเป็นมะเร็ง
อืม พี่ลองปล่อยลงอีกก็ได้เอวอะ
อ่า
แล้วพี่พิงกับเก้าอี้เอา มันจะร่วงไหมเก้าอี้พี่เนี่ยไม่ร่วงหรอกเนาะ
ไม่ร่วงไม่ร่วง
เนี่ยมันจะสบายกว่า <laughs> ไม่เอาหนูไอายกล้อง